คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับที่นะครับเลเวลนะครับถึง 45 แล้วนะครับต้องการดันพลังนะครับก็จะเป็นนะครับวิธีเท่าที่ผมหาได้สำหรับนะครับในการดันพลังทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วอยู่ตรงไหนบ้างนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่นะครับเลเวล 45 แล้วทำได้ทุกคนนะครับแต่เมื่อวันนี้นะครับเรามีนะครับโปรแกรมมานำเสนอนะครับสำหรับ LagoFast เป็นโปรแกรมนะครับต่อ VPN เร่ง speed ฟาร์มเร็วนะครับแปลภาษาด้วย ผมบอกเลยใครที่เล่น AION 2 อยู่ตอนนี้เช่ามาเลยนะครับรับรองได้ว่าคุ้มครับ ผมแปะนะครับลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับมากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับอย่าลืมใส่โค้ดนะครับส่วนลด 30% นะครับทางร้านจะได้รู้ว่ามาจากช่องผมนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับก็ได้ส่วนลดด้วยนะครับแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้แล้วมากดได้เลยที่ใต้คลิปนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับเช่า LagoFast มาแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำคืออะไร ผมแนะนำนะครับให้นะครับเป็นโซนไต้หวันนะครับให้คุณเลือกไต้หวัน หลังจากเลือกไต้หวันแล้วนะครับ คุณก็นะครับมากดนะครับหานะครับตรงนี้จะหายังไงง่าย ๆ เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะทำอะไรที่บอกเพื่อนอะไรที่มันง่าย ๆ ที่แบบว่า กดปุ๊บแล้วเสร็จปั๊บเลยนะครับเอาง่ายๆครับตัวเลขไหนก็ตามนะครับที่มันขึ้นน้อยๆผมแนะนำให้คุณใส่ตัวนั้นไปครับถ้าเกิดว่า ping ตัวไหนน้อยนะครับคุณก็กดไปครับแล้วก็นะครับกด confirm ไปครับเท่านี้เองนะครับแล้วคุณก็กดนะครับ boost หานะครับเดี๋ยวรอนะครับรอให้มัน boost หาสักครู่นะครับเท่านี้เองตัวไหนที่มันน้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับใช้ตัวนั้นไปครับมันจะได้นะครับเร่ง speed ฟาร์มเร็วของเพื่อนๆได้ครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนระหว่างอยู่ในเกมนะครับมันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวผมก็เข้าเกมไปใหม่ก่อนนะครับแล้วนะครับเมื่อผมจะทำให้ดูด้วยระหว่างเพื่อนๆนะครับที่เล่นนะครับไม่ต่อ VPN แล้วก็ต่อ VPN นะครับมันจะแตกต่างกัน ขออนุญาตเข้าเกมสักครู่ครับเพื่อนหวังว่าจะเข้าได้ง่ายๆนะช่วงนี้นะครับหลุดตลอดเวลาเลยนะครับเซิร์ฟนะครับค่อนข้างมีปัญหาเยอะอยู่นะครับ ไปครับ พอเวลาที่เพื่อนๆ dash นะครับหลบ skill บอสเมื่อสังเกตไหมว่านะครับคุณหลบไม่พ้น ไม่ใช่ว่าคุณกดแล้วมันไม่หลบนะครับมันหลบไม่พ้นคือมัน ping ถ้าภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกว่า lag นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรม LagoFast ก็เลยนะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะครับต่อไปนะครับเมื่อคุณนะครับหาโซนเสร็จแล้วนะครับแล้วทำยังไงต่อครับแต่ก่อนอื่นนะครับคุณอย่าเพิ่งเข้าเกมนะครับเด็ดขาดนะครับให้คุณทำทั้งหลายทั้งมวลตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าเกมนะครับต่อไปนะครับให้คุณนะครับมา browse หาวิธีการ browse หาครับคุณติดตั้งไว้ตรงไหนครับก็ให้คุณนะครับมาดูที่ตัวนะครับตัวเกมว่าคุณติดตั้งไว้ตรงไหนคลิกขวานะครับแล้วก็นะครับดูนะครับกดตรงนี้ครับ นี่เลยแล้วกดคำว่า property ครับแล้วก็ดูว่าคุณติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับแล้วก็มา browse หานะครับแล้วก็มาติดตั้งกด confirm ตรงนี้ได้เลยนะครับจบแล้วครับแค่นี้เองกด confirm ไปครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณนะครับมานะครับดูตรงนี้ครับกดตรงนี้ครับจนกว่านะครับคุณจะกดเข้าไปแล้วเจอคำว่านะครับสามารถเปลี่ยนภาษาได้ ให้เปลี่ยนนะครับเป็นภาษาไทยนะครับจนกว่าจะเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่ายังเปลี่ยนไม่ได้ แสดงว่าคุณนะครับยังไม่ได้ออกจากเกมนะครับทั้งหมดอาจจะติดค้างอยู่ตรงไหน แนะนำให้รีคอมครับแล้วก็กดเข้ามาทำจากที่ผมบอกทั้งหมดเลย เมื่อคุณแปลภาษาได้แล้วนะครับคุณก็กดบูตไปจบแล้วทีเนี้ยคุณสามารถเข้าเล่นในเกมได้แล้วนะครับจบแล้วครับแค่นี้เองสำหรับโปรแกรมนะครับแปลภาษาง่ายๆครับ ก็จบไปนะครับสำหรับโปรแกรมแปลภาษาต่อไปเราจะพูดนะครับถึงว่าเพื่อนๆนะครับเก็บเลเวลมาถึงเลเวล45 แล้วไอการที่ว่าเพื่อนๆนะครับเก็บมาถึงเลเวล45 เนี่ยบางคนนะครับก็คือนะครับจะทำนะครับ quest ตรงนี้ไปด้วย อันนี้นะผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำ quest ไปด้วยก็ได้ มันจะมี quest รองอยู่นะครับ quest รองทำไมถึงแนะนำให้ทำก่อนนะครับ quest นะครับไม่ว่าจะเป็น quest รองหรือว่า quest อะไรก็แล้วแต่คุณจำไว้เลย monster มันจะโตตามคุณครับถ้าคุณเลเวล45 monster ก็จะเลเวล45ถ้าคุณเลเวล10 monster ก็จะเลเวล10เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับทำตอนที่คุณทำ quest หลักพร้อมมากันได้เลย แล้วก็นะครับมันจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยที่อยู่ตาม map นะครับมันจะได้นะครับ ตัวนี้ครับตัว rune นะครับให้คุณมา rune เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มพลังอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่เข้าใจว่าเพิ่มพลังยังไงให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ผมลงคลิป rune ไว้ให้แล้ว rune ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มพลังนะครับให้กับคุณตรงนี้เลยนะครับเยอะมากวันนี้นะครับผมเพิ่มพลังนะครับก็คือจาก1,000ขึ้นมา300เอาง่ายๆครับถ้าเกิดว่าผมทำ quest อะไรเอ่ยหมดนะครับแล้วก็เอา rune มาใส่นะครับนู่นนี่นั่นนะครับมาใส่เรื่อยๆนะครับพลังมันจะสามารถเพิ่มจากตรงนี้ได้เยอะมากๆเพราะว่า dungeon นะครับมันจะต้องลงตามค่าพลังถ้าคุณค่าพลังไม่ถึงมันจะไม่สามารถลงได้เพราะฉะนั้นนะครับคุณจะต้องหานะครับ rune ตัวนี้นะครับมาอัพนะครับใครอัพไม่เป็นไปดูคลิปผมนะครับ แล้วก็เครื่องหมายอะไรเอ่ยใน map ทั้งหมดนะครับการเพิ่มพลังอย่างหนึ่งก็คือการทำเครื่องหมายอะไรเอ่ยทั้ง map นะครับให้คุณหาเครื่องหมายอะไรเอ่ยทั้ง map นะครับแล้วก็กดเข้าไปข้างในอ่ะจะเป็นดันนะครับแล้วแต่ถ้าคุณเข้าไปสักพักหนึ่งอ่ะคุณจะเห็นว่าดันมันจะคล้ายๆเดิมๆแล้วก็ทำแบบคล้ายๆเดิมๆนะครับจะเจอบอสบ้างตีบอสตี monster บ้างอะไรบ้างนะครับสารเพเหระนะครับต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยนะครับอย่างแรกที่คุณจะต้องทำต่อไปอย่างที่2ก็คือ quest รองครับ quest รองตัวนี้นะครับที่คุณจะต้องทำนะครับต่อไปอย่างที่3อันนี้ค่อนข้างจะยากเมื่อนะครับต้องลองไปหาดูข้อมูลทำคลิปเอานะครับก็คือปีกนะครับเมื่อครับคุณจะหาปีกตาม map ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาปีกแถวไหนเพื่อนดูสักชิ้นหนึ่งวะนะครับมันจะมีปีกนะที่คุณเดินไปแล้วมันจุดแดงๆนะให้คุณเจอแล้วเก็บไปด้วยเมื่อคุณเก็บไปแล้วนะครับมันจะสามารถเอาไปส่งได้ตามเมืองครับ คุณจะเจอสักปีกไหมเนี่ยนะครับเมื่อเดี๋ยวหาก่อนนะครับ มันจะเป็นปีกแดงๆเมื่อคุณนะครับเก็บไปแล้วนะครับ ปีกแดงๆแบบนี้ครับนะครับมันจะขึ้นอยู่ตาม map นะครับเวลาที่คุณนะครับไปทำ quest หรือว่าอะไรเนี่ยคุณก็เจอนะครับแล้วก็เก็บไปด้วยนะครับมันค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่า map มัน open world ใหญ่มากมันมีทั้งหมดนะครับประมาณข้อมูลที่ได้มา560 อันนะครับ560 อันตรงนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยเพื่อนๆนะครับเพิ่มพลังเช่นได้เช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่านะครับมันอยู่ตาม map แล้วกันเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่สีแดงๆอ่ะเดินเข้าไปกดได้นะครับผมจะเจอสักอันไหมวะเนี่ยเดี๋ยวลองวิ่งหาเพื่อนดูหน่อยครับ ถ้าเกิดว่านะครับเก็บไปแล้วเนี่ยใน map มันจะมองขึ้นเห็นอยู่ครับเพื่อนเมืองไหนมีว่าไหมครับ เดี๋ยวดูก่อนตามมานะวับวับไปนะครับ เพื่อจะได้เห็นเป็นตัวอย่างครับ มันไม่เห็นแล้วว่ะ มันเก็บไปแล้วนะครับนะครับ มันจะหายไปเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ มันหาไม่เจอว่ะนะครับมันจะเป็นแดงๆคล้ายๆแบบนี้ครับนะครับคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ชิบหายไม่เจอสักอันเลยเว้ย นะครับมันไปไหนหมดวะ มันไอ้บทจะหาเนี่ยหาไม่เจอนะครับ ไปดูไหมครับไปดูตรงอื่นก่อนไหมครับเดี๋ยวหาเพื่อนดูสักอันครับอาจจะเสียเวลานิดนึงนะเดี๋ยวถ้าหาไม่เจอก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับแต่เพื่อนน่าจะเห็นอยู่มันเป็นลูกปีกแดงๆนะครับ มันเอามาเริ่มเลยนะครับ นี่ไงนี่ไงนะครับนี่ไงนี่ไงนะครับนี่เลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับให้เพื่อนๆเจอเพื่อนๆเก็บมาด้วยครับนะครับ นี่เลยนะครับเป็นแบบนี้ครับตัวนี้นะครับก็ช่วยเพิ่มพลังเพื่อนๆได้เมื่อคุณเก็บมาแล้วนะครับคุณจะไปทำอะไรนะครับคุณเห็นนะครับไอ้ลูกกลมๆตรงนี้ไหมนะครับนะครับไอ้ลูกกลมตรงนี้ครับแล้วก็นะครับไอ้ลูกกลมๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับอยู่ไหนวะ นะครับมันจะมี2เมืองนี่ครับว้าไปครับ ว้าไปครับ นะครับเอามาส่งนะครับ ไปครับ นะครับแล้วมันจะให้ของคุณมาด้วยเห็นไหมครับนะครับมันจะให้ของเรามาด้วยนะครับเมื่อคุณส่งไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับมันจะให้ของคุณมาเรื่อยๆครับส่งไป นะครับแต่ว่าเสื้อผมตรงสายอยู่แล้วนะครับมันจะเพิ่มพลังให้เพื่อนด้วยนะครับชีวิตนะครับโชคชะตาอะไรพวกนี้มันจะให้ของเพื่อนๆมาด้วยแล้วของพวกนี้จะสามารถนะครับมาอัปเกรดตัวละครคุณได้ทำให้คุณเติบโตได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นขนนกก็จะหาด้วยอย่างต่อไปนะครับก็คือนะครับชุดนะครับชุดพวกนี้นะครับมันจะมี orb นะครับที่ตรงสายอยู่นะครับเวลาที่คุณนะครับไปฟาร์มหรือเวลาที่คุณลงดันนะครับมันจะช่วยนะครับให้คุณนะครับเพิ่มพลัง skill ได้นะครับทำให้ตัวละครคุณเก่งขึ้นมาแบบนะครับ ประมาณหนึ่งแล้วกันแต่ตอนนี้เขาหากันอยู่ให้ควักเลยครับคือหานะครับชุดที่มันมี orb นะครับตรงมันสามารถเพิ่มเลเวลนะครับให้กับตัวละครคุณได้ครับก็คือเลเวล skill นั่นเองนะครับพอเวลาเลเวล skill คุณนะครับเพิ่มขึ้นมาคุณจะสามารถนะครับปลดล็อกนะครับ skill จากตรงนี้ได้ถ้าใครไม่เข้าใจไปดูคลิปนะครับวิธีการอัพ skill นะครับพระกับดาบโล่นะครับผมทำไว้ให้เพื่อนนะครับเป็นแนวทางแล้วนะครับนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับในการเพิ่มพลังเช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับก็คือนะครับการตีบวกนะครับวิธีการตีบวกเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเวลาที่คุณตีบวกนะครับแล้วคุณได้ของที่ดีมากว่านะครับมันจะได้อะไรครับมันไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือไม่ได้เลยหมายความว่าเวลาคุณตีบวกนะครับมันจะให้หินคืนมาแต่เกมเนี่ยที่มันหายากคือเงินครับคุณไหมครับเวลาตีบวกเท่าไหร่ครับ 90,000 กว่าเพราะฉะนั้นนะครับคุณสามารถย่อยนะครับไอหินตีบวกพวกนี้พอเราคุณตีปั๊บมีของที่ดีกว่าคุณเอาไปใส่และตัวนี้เอาออกมาครับนะครับคุณก็เอามานะครับมาย่อยตัวนี้ครับแล้วคุณก็จะได้หินตีบวกคืนนะครับ ย่อยตรงขวดตัวนี้ครับมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับคุณก็ได้หินตีบวกคืนไม่ได้เสียอะไรเลยเสียแค่เงินเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนเวลาที่คุณตีบวกนะครับคุณต้องดูสักนิดนึงว่านะครับของชิ้นนี้คุณจะใช้ได้นานหรือเปล่านะครับอย่างผมเนี่ยครับทีละ40,000นะครับอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยตัวเนี้ยผมใช้ยาวๆอยู่แล้วเพราะอะไรเพื่อนเพราะออฟมันตรงนะครับลองมาดูตัวที่ได้มาใหม่เมื่อสักครู่ครับว่าออฟมันตรงหรือเปล่านะครับ ตัวเมื่อสักครู่นะครับ อ้าวไปไหนแล้ววะนะครับมันไม่ได้ให้เรามาเหรอ นะครับไม่ได้ให้เรามาเหรอวะ ไอชิบหาย มันให้เรามาวะเมื่อมันไม่ได้ให้เรามาเหรอวะมันหลอกเราเหรอวะ เพื่อนแล้วมันหายไปไหนล่ะไอตัวเมื่อสักครู่ครับมึงไปไหนแล้ววะ จะบอกว่ามึงต้องไปทำ quest ก่อนนะครับ จะบอกว่ามึงต้องไปทำ quest ก่อนล่ะ นะครับแล้วมันหายไปไหนวะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ มันตัวต่อไปนะครับเราพูดถึงตัวต่อไปเลยนะครับก็คือนะครับวิธีนะครับในการนะครับ off rune ใส่ rune นะครับก็คือ orb แมวนะครับคุณสามารถนะครับมาใส่ orb แมวจากตรงนี้ได้ครับนี่เลยนะครับ orb นะครับให้คุณกดดูจากตรงนี้ครับนะครับว่านะครับบาง orb เนี่ยมันจะมีหิน orb ดีๆนะครับที่แบบว่าคุณใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสได้ของเขียวมาเลยนะครับแบบนี้เป็นต้นครับเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นโอกาสได้เขียวมาเลยนะครับแล้วก็เหนือกว่าแล้วก็ที่สุดอะไรแบบนี้ครับตรงนี้ก็สามารถเพิ่มพลังให้เพื่อนๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับมันจะมีนะครับเข็มขัดนะครับเข็มขัดนะครับ เวลาที่คุณทำเข็มขัดเนี่ยมันจะได้เข็มขัดฟ้ามาคือต้องทำยังไงคุณต้องตีบวก10ก่อนแล้วคุณก็ถอดออกมานะครับได้จากการนะครับส่งจาก quest พวกนี้แหละครับแล้วก็ทำ quest รอนะครับมันจะให้พวกใบตีบวกพวกนี้มาครับใบตีบวกพวกนี้มาแล้วคุณนะครับก็เอามาตีบวกประดับนะครับมันจะเป็นใบแบบนี้ครับ เมื่อสักครู่นะครับมันได้มาอยู่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับคุณกดไปนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะตีบวกได้นะครับนี่ครับคุณก็ตีบวกไปครับตีบวกไปครับนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นของเข็มขัดนะครับคุณบวก10ปั๊บแล้วคุณถอดออกมามันจะสามารถทำเป็นสีฟ้าได้นะครับสองชิ้นนี้จะใส่ได้ยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นของสองชิ้นนี้ตีบวกได้ยาวๆเลยนะครับส่วนชิ้นอื่นนะครับถ้าจะตีบวกก็ระวังนิดนึงนะครับมันเพิ่มพลังได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณเสียเงินเยอะหน่อยเสียไม่รู้จักจบนะครับ เมื่อส่วนแหวนทองนะครับให้คุณทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะมี quest ให้คุณทำนะครับคุณจะได้ประดับทองมานะครับส่วนที่เหลือนะครับคือการลงดันนะครับรายละเอียดในการลงดันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่านะครับคุณนะครับถึงเลเวล45 แล้วนะครับมันจะให้คุณลงดันตัวนี้ครับแล้วมันจะให้การันตีทองดันตัวนี้ลง3รอบนะครับคือดันนะครับดาวนาเนียตัวนี้นะครับลง3รอบจะการันตีทองได้นะครับเพื่อนเพราะฉะนั้นครับดันตัวนี้ลงให้ครบ3รอบเผื่อได้ของทองมานะครับเผื่อฟุกนะครับได้ของทองมาก่อนนะครับที่มันจะการันตีนะตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับก็เลือกมาเลยว่าคุณอยากได้อะไรแต่ถ้าผมแนะนำเสื้อครับผมก็เลือกเสื้อมาเช่นเดียวกันนะครับหลังเลเวล45 ไปแล้วนะครับมันจะให้คุณนะครับทำพลังให้ถึงพันถ้าเพื่อนๆทำให้ถึงพันทำยังไงครับ ไปลงอะไรเอ่ยไปทำ quest หลักไปทำ quest รองตีบวกนะครับ ประมาณนี้ครับต่อไปนะครับจะเป็นดันตัวนี้ครับ ที่ผมแนะนำให้เพื่อนทำนะครับ คือนะครับดันตัวนี้ครับ dungeon รายวันนะครับ ให้เพื่อนลงไปนะครับ มันจะมีแต้มนะครับ ตัวนี้ให้เพื่อนครับก็คือข้างในพอเราคุณเข้าไปอันไหนนี้ลองให้ไม่ได้ เพราะว่าเซิร์ฟมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ พอเราเข้าไปนะครับมันจะมีมอนนะครับออกมาให้คุณตี คุณก็ไล่ตี monster ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนครับ คุณสามารถตีได้มากเท่าไหร่ มันจะเป็นแต้มครับ เมื่อคุณได้แต้มสมมตินะครับ คุณได้แต้มมา1,000นะครับ คุณก็มาดูว่า1,000ได้เท่าไหร่นะครับ คุณก็ได้นะครับหินตีบวกตัวนี้ไม่หินตีบวกนะครับไม่ใช่เงินนะ เป็นหินตีบวกนะครับ เอามาตีบวกชุดอาวุธนะครับ หินตีบวกค่อนข้างหายาก ได้จากการนะครับย่อยชุดอาวุธอะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้นะครับแนะนำให้ลงนะครับก่อนวันอังคารเที่ยงคืนนะครับ ตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่ายังไม่การันตีนะครับว่ามันรีวันอังคารตอนตี 4หรือว่าวันอังคารหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวถ้ายังไงผมรู้ข้อมูลแน่นอนจะมาบอกเพื่อนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะให้มาเลย7ใบ ถามว่าให้มัน7ใบแล้วคุณลงทีเดียวเลยได้ไหมได้ แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่าการที่คุณลงไปแต่ละรอบตัวละครคุณยังไม่พัฒนานะครับ มันทำให้คุณทำไมครับ ตีมอนจบได้คะแนนน้อย ถ้าคุณได้คะแนนน้อยคุณจะทำไม คุณก็จะได้หินตีบวกน้อย เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทุกครั้งที่คุณพัฒนาหรือว่าพลังเพิ่มขึ้นสัก 500 600 1,000แหละคุณค่อยมาลงเรื่อยๆนะครับ หรือว่าใกล้หมดเวลาที่ผมบอกเพื่อนนะครับ คุณค่อยมาลงทีเดียวซะให้หมดเลยก็ได้นะครับ ก่อนที่จะมาลงก็ทำตัวละครพัฒนาเสร็จแล้วค่อยมาลงนะครับ ต่อไปเป็น quest รายวัน quest รายวันนะครับมีโอกาสนะครับได้นะครับไอตัวเมื่อสักครู่นะครับก็คือตั๋วคุณเห็นตั๋วป่ะนะครับผมได้มา2ใบนะครับก็คือตั๋วนะครับในการลงเนี่ยนะครับผมได้มาจาก quest รายวันตัวนี้แหละ ก็สามารถนะครับมาเพิ่มพลังได้เช่นเดียวกันทำไมถึงเกี่ยวกับการเพิ่มพลัง ก็เพราะว่าคุณมาลงดันตัวนี้แล้วก็ได้หินตีบวกมาตีบวกตัวละครก็เพิ่มพลังมานะถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ quest รายวันมันก็เลยจำเป็นต้องทำด้วย ผมแนะนำให้คุณรีหามหากาพย์นะครับ หามหากาพย์แต่มันจะยากหน่อยนะครับมหากาพย์มันจะส่งบอสนะครับมาจากยานนอกโลกนะครับมาตีกับคุณถามว่าบอสยากไหมก็ยากพอสมควรครับแต่ก็ไม่ยากมากนะครับ ครับมหากาพย์ที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับมันไม่บอกว่าผมได้ของอะไรวะนะครับมันไม่บอกว่าผมได้ของอะไรนะครับทีแรกนะครับผมลองทำ quest พวกนี้นะครับพวกยากเนี่ยนะครับกระจอกให้หารีหามหากาพย์นะครับแล้วมันจะมีโอกาสได้ใบตัว dungeon ตัวนั้นที่ลงนะครับนะครับสำหรับนะครับ quest รายวันนะครับ มีตรงไหนที่ผมขาดตกไปอีกหรือเปล่านะครับมีตรงไหนไหมอ่ะเรื่องปีกนะครับปีกก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ได้เยอะอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าไอ้ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามาจากตรงไหนบ้างเพราะว่า quest แม่งค่อนข้างเยอะแล้วก็เยอะมากเอาง่ายๆถ้าคุณได้ quest มาทำ quest ไปเรื่อยมันก็จะแจกปีกมาเรื่อยก็แล้วกันนะครับปีกตรงนี้นะผมจำไม่ได้ว่ามาจากไหนบ้างเพราะเกมนี้นะค่าพลังมาจากหลายๆที่แต่หลักๆเลยเมื่อคุณเลเวล45 ตรงเนี้ยสำหรับผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำเบื้องต้นไว้ประมาณนี้นะครับ1นะครับอะไรเอ่ยนะครับที่ขึ้นตาม map 2 quest รองครับ3นะครับไปหานะครับขนนกนะครับ4นะครับก็คือ orb จากชุดนะครับที่คุณจะได้จากการนะครับไปลงดันนะครับหรือว่าได้จากการแจกนะครับเลเวล45 จะแจกนะครับของทองมา1ชิ้นนะครับแต่คุณต้องทำพลังให้ถึง 1,000 ก่อนโดยการที่คุณไปลงอะไรเอ่ยนะครับแล้วถึงจะเข้าไปในนะครับในนี้ได้ครับไปในเหวนะนี่ครับในแอร์บัสนะครับถ้าเกิดว่าถึง 1,000 แล้วเข้าไปทำ quest ในนี้นะครับใครที่ถึงเลเวล45 แล้วงงว่าเข้าไม่ได้นะครับไม่ใช่เข้าไม่ได้ คุณต้องพลังถึง 1,000 ก่อนถึงจะเข้าได้นะครับ ต่อไปก็คือ dungeon นะครับตัวนี้ครับ dungeon ประจำวันตัวนี้นะครับก็ลงไปเอาหินตีบวก แล้วก็นะครับ quest รายวันนะครับไปเอาหินตีบวกเช่นเดียวกันเผื่อฟลุกได้ใบนะครับใบรี dungeon รายวัน ก็นะครับค่าดันพลังง่ายๆเลยถึงเลเวล45ก็ประมาณนี้ครับเบี้ยใบรายทางผมก็อธิบายไว้อย่างละเอียดแล้ว ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วย ถ้าผมมีข้อมูลอะไรดีๆนะครับผมจะมาทำบอกเพื่อนๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดใหม่นะครับอาจเอาตกลงอะไรไปก็ขออภัยด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม